I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back.
เห็นคนอื่น เปิดกล่องได้ของดีๆแล้วมัน เหนื่อยใจจริงๆครับแบบ ไม่ได้ไงนะแบบเราไม่ได้มั่งครับ เนี่ยแบบเราไม่ได้มั่งครับ หลายคนก็น่าจะเป็นนะแบบ เขาเปิดได้ดีๆเงี้ยแต่แบบเราไม่ได้ครับเคยเป็นไหมครับ แบบมันหงุดหงิดนะครับ แบบหงุดจนหงิดแล้วครับ ทำไงดีครับทำไงดี จะเติมกับบ้านจนไม่มีตังค์ หงุดหงิดนะจริงๆนะ หงุดหงิดงี้มัน ไม่ได้นะครับ จริงไม่ได้ มันต้องมาหาเกมเล่นอย่างเงี้ย นะมันเล่นอะไร เอื้อตายไปดิบึง แล้วทำไงแค่นี้ เปิดได้ก็จังตัวดีๆนะฮะตัวดีๆนะ มันยังไม่เถื่อนพอ ฮะมันต้องมีแบบที่มันสุดยอดกว่านั้น ครับ หงุดหงิด นะอะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยปัญญาอ่อน เกมมัน อ๋ออันนั้นมันเกิดจากคอมเพราะฉะนั้นเราต้องทำลายมันทิ้งครับ เราต้องทำลายคอมทิ้ง ทำเอาให้พัง ถ้าได้ยินเสียงนิ้วผมรัวๆก็ไม่ต้องตกใจนะ นี่เพิ่งกลับ จากค่ายมาได้ไม่นานด้วยนะครับ ไม่นานนะเลย6 โมงไม่นานเกือบ 3-4 ชั่วโมง พิมพ์งานอยู่ เซฟไม่ได้ งานหาย มา ฟีฟ่า เปิดได้ของดีๆกันจังทำไมกูไม่ได้บ้าง ทำไมกูไม่ได้ ไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่ง ทำไมกูไม่ได้ทำไมกูไม่ได้ฮะระบาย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  ระบาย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  ทำไมกูไม่ได้มั่งทำไมกูไม่ได้มั่งทำไมกูไม่ได้มั่งได้กันจังเลยฮะของดีๆเนี่ยของดีๆเนี่ยฮะของดีๆของดีๆของดีๆหน้าจอหน้าจอหน้าจอ ไปไปไปดิ มันจะเจ้าเดือด แตก คุย คุยคุยคุย เมาส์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  พัง ฟัง ไม่เลยเอาให้ละเอียดละเอียดละเอียด เรามาเล่นเกมนี้เรามาเล่นเกมแบบสร้างสรรค์กันบ้างดีกว่าแบบ เกมแต่งตัวอะไรเงี้ย เคยเล่นไหมครับ ยาอ่อน มึงมาเล่นเกมอะไรเนี่ย จะอัดเกมที่มันเป็นจริงเป็นจังก็อัดไม่ได้นะ อุ้ยคัน หาเกมมันๆเล่นนะ แบบ เกมในวัย8อะไรเงี้ย คลิปนี้ไม่ต้องไปคิดอะไรกับมันมากนะผมก็แค่ อยากเปิดให้ตัวดีๆมั่งก็เท่านั้นเอง มีเกมอะไรน่าเล่นบ้างเนี่ย เดี๋ยว สักครู่นะ โอเคหลังจากที่หาเกมไปเกือบร่วม8ชาตินะครับ เสียงดังเดี๋ยวเสียงจะดังไป นะครับโอเค ปิดเสียง นะครับจะใส่เอฟเฟกต์แทน นะ กูมาดูอะไรเนี่ย ก็คือ <coughs> ที่มาเล่นเกมนี้ก็เพราะว่าว่างสิ้นคิด ไม่มีอะไรทำตอนแรกกะว่าจะเข้ามานั่งเฉยๆนะครับผม แต่มันก็อยู่ไม่ได้หรอกนะ อันนี้เอาระดับ easy พอผมกาก เล่นไงเนี่ยกด A กด A ต่อยนะกด S เตะ ฮึฮึ A S E ตายไปดิมึงตายไปดิ อะไรนะเก็บโดโดดีโดดีเอ๊ะเอาไอ้สัตว์ พ่อกูยังไม่เคยทำกับกูงี้ไอ้เหี้ย ถ้าเสียงคีย์บอร์ดผมดังไปก็ขอโทษด้วยนะ จริงๆมันก็หลายคลิปกูเพิ่งจะมาขอโทษคลิปนี้นะไอ้ในคลิปอื่นผมขอโทษวะ ช่างมันเถอะ อุ๊ยเหี้ย ผมก็อาจจะขอโทษมั้งแต่ผมอาจจะจำไม่ได้เอง AAS นะครับผม โอเค ลุงอ่ะให้ผมให้ ไปไหน ไอ้ลุง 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 อุ้ยไอ้สัตว์เหี้ยลุง เอาเหี้ยอะไรใส่หน้ากู ถุยอัด ถุยน้ำลายอัดหน้า อุ้ยไอ้เหี้ยที่โกฮะ โกพ่อมึงใหญ่อะไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่เดินมั่วเดินสวย ด่าพ่อให้นี่ด่าพ่อบุญธรรมบุญธรรม ชื่อพ่อเพื่อน พ่อใครมาดูคลิปนี้พ่อชื่อบุญธรรมก็ขอโทษด้วยนะครับ อันนี้เป็นสั่งขี้มูกนะครับผม ถ้า <coughs> คลิปนี้พูดน้อยๆ ก็ไม่มีอะไรครับก็แค่พูดน้อยอ่ะ แต่ผมว่ามันก็ไม่น้อยนะอย่างเงี้ย น้อยน้อยแบบพูดไม่ใหญ่ ไอ้ข้างในออกมาต่อยกูไหมต่อยแบบปิดร้านหนีเลย ไอ้อีป้าอีป้า โอ้โหยังหลบทันอีป้าอีป้าอย่าทำผมทำกูอะ จับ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 มือลั่นมือลั่น มือลั่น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 ถุยน้ำลายไอ้ข้างๆนี่ก็เด้งอะไรนักหนาเด้งอะไรนักหนา ไม่ต้องงงครับผมว่ามันเด้งเพราะอะไร เด้งเพราะไอ้โปรแกรมอย่างหนึ่งนะครับผมที่มีชื่อว่า นั่นแหละ ถ้าคุณเห็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ นะครับผมแล้วก็ถัดมาหนึ่งอันนะครับผม ก็ตามนั้นแหละ รู้กันอยู่นะ อีอ้าวเฮียเปิดก่อนนะเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบเหรอ เปิดก่อนเลยฮะเปิดก่อนนะ อยู่ดีก็ปวดเยอะขึ้นมา เอ้าลุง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 สวัสดี ทีนี้ก็อาจจะไม่ยาวมากนะครับ อันนี้เราก็อัดกันไป7 นาทีกว่าแล้ว แค่ตอนเปิดคลิปเริ่มด้วยฟีฟ่านั่นก็ ล่อไปประมาณ ไม่น่าจะถึงนาทีนะ ตามความคิดผมอ้าว มีท่าใหม่มาแล้วมันกดอะไรวะ AS อ๋อ โมแต่พูดนี่ไม่ได้สังเกตเลยสินะ อะไรของลุงเนี่ยเฮ้ยเอาหลับ ไอ้ป้าเลยให้ดมเลยให้ดม ป้าอีป้ารอผัวเหรอป้า ป้าฮะป้าป้าต่อยวะ นะ จริงผมก็อยากจะอัดคลิปเกมอื่นบ้างนะที่มันไม่ใช่พวกเกมเว็บ แต่มันอัดไม่ได้จริงๆอ่ะ คลิปที่คุณเห็นพวก Minecraft LOL หรือ แล้วอาจจะมี Dragon Nest ตามมาในภายหลังอันนั้นก็คือผมอัดไว้ นะผมอัดไว้ก่อนจะวันลอยกระทงเกือบเดือนเลยมั้งนะ ประมาณนั้น นะครับผม โอเค ส่วนนี้ใครอยากให้อัดเกมเว็บอะไรก็บอกกันมาได้นะครับผม ไอ้ที่นี่ใส่เสื้ออะไรกัญชาเลย คุณโด ผมแชร์คุณโดดีกว่าคุณโดไปเห็นต้นมันสำปะหลังแล้วใบ มันเป็นแฉกๆคุณโดบอกต้นกัญชา ผมก็ไม่รู้ว่าคุณโดเอาสมอง หรืออะไรส่วนไหนยังไงคิดนะ มันมีถึงตรงนี้ด้วยวะ ผมก็เคยเล่นนะเกมเนี้ยผมเคยเล่นนานแล้วแหละ แต่ผมก็แบบไม่เคยมาถึงตรงนี้สักทีอะผมตายก่อนอะเอาง่ายๆ เหมือนเล่นออกคลิปแล้วแบบโหดมาโหดโชว์เท่โชว์เท่เอาถุยน้ำลายอัดทีดับอุ้ยอีเหี้ยนี่ใครเนี่ยอยู่ดีมาวิ่งอัดมาวิ่งอัดเพื่อเล่นเพื่อเล่น เพื่อเล่นเพื่อเล่นตาย อะไรเนี่ย SA โอ้โหขี้พุ่ง มา โอเคสำหรับ เอ้า กูจะตัด part ก็ไม่ให้ตัดไอ้เฮียนี่ โอเค งั้นพอไปแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวอัดต่อนะครับผม ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกด Subscribe ไว้ดูคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมโอเคผิดพลาดตรงไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับผม แล้วก็เข้ามาคุยกับพวกผมได้นะครับผมใน Garena ก็ มาติดตามข่าวสารนะครับผมต่างๆใน Facebook ได้นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม บ๊ายบายปิ๊วๆ บายครับ โอเคนะฮะคิดไปคิดมาแล้วก็ ไม่ตัดคลิปมาทำต่อดีกว่า จะไม่ได้เล่นมากอะ คลิปนี้ไม่ค่อยตั้งใจทำเท่าไหร่เลยนะจริงๆมันว่างอะไม่มีอะไรทำอะ แบบผม ช่วงนี้ก็ดูคนก็ไม่ค่อยจะดูคลิปกันด้วยนะ ช่วงนี้ก็คงโรงเรียนก็คงเปิดเทอมกันแล้วด้วย ก็เลยคนก็เลยไม่ค่อยจะมาดูคลิป อะไรสักเท่าไหร่นะเพราะคงไม่ค่อยว่างแล้วแหละ อยากเล่น Far Cry 4มากเลย แต่รอผมซื้อคอมใหม่ก่อน นะแล้วถ้ามีเงินก็อาจจะซื้อมาเล่น นะซื้อมา cast แต่โปรแกรมอาจจะไม่ได้ก็ซื้อคอมใหม่ครับผมเป็นฮาร์ดดิสก์เดี๋ยวผมก็คงลงใหม่อะไรพวกนี้ทั้งหมด นะผม เยอะเยอะเยอะ เยอะจิโก้เฮ้ยจิโก้จิโก้ ไอ้สัส โอเคพอละนะเดี๋ยวมันจะยาวมากกว่านี้ โอเคก็เหมือนเดิมที่บอกไปใครที่ชอบก็ ตามนั้นบ๊ายบายครับบ๊ายบาย